สวัสดีคุณผู้ชมนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการ ESG โต๊ะกลมนักลงทุนครับ วันนี้เราเปิดโต๊ะกลมแห่งนี้นะครับมาพูดคุยเรื่องราวการลงทุนและ ESG ที่น่าสนใจกันเช่นเคย และวันนี้ผมก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมากนะครับ ผมได้รับเกียรติจากองค์กรด้านการลงทุนต้นแบบของบ้านเราเลยก็ว่าได้นะครับ ปัจจุบันองค์กรแห่งนี้รวมๆแล้วเขามีทรัพย์สินภายใต้การบริหารมากถึง1,400,000,000 ล้านบาท ผมกำลังพูดถึงกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือว่ากบขนั่นเองนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาครับเขาได้มีการเอาหลักการของ ESG นะครับที่ใส่ใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมสังคมแล้วก็ธรรมาภิบาลเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการพิจารณาเลือกลงทุนนะครับ เข้าใจว่าเกือบ20 ปีแล้วที่เอาหลักของ ESG นะครับเข้าไปบริหารจัดการแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่เติบโตได้ดี แล้วก็มีความมั่นคงในระยะยาวด้วยเช่นกัน วันนี้ครับผมก็เลยเชิญกบขมาร่วมพูดคุยกันนะครับอยู่กับดรแมนชุติชูเดชนะครับท่านเป็นรองเลขาธิการและผู้บริหารกลุ่มงานยุทธศาสตร์ของกบขนะครับสวัสดีดรครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับที่ได้มาพูดคุยกัน หลายคนอยากจะคุยกับกบขมานานแล้วเพราะว่าเห็นผลตอบแทนก็ทำได้ดีการลงทุนก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับเอาไอเดียก่อนนะครับเรื่องของการลงทุนของกบขกับ ESG เนี่ยเราใส่ใจเรื่องของ ESG เอาเรื่องนี้เข้ามาจับในเรื่องของการลงทุนกันยังไงบ้างครับ
ครับผมคิดว่าทางกบขเราให้ความสำคัญด้านนี้อย่างมากนะครับ เรื่องของ Return เนี่ยยังไงเราเน้นเรื่องของผลตอบแทนเนี่ย
ครับ
ยังเราเน้นเป็นหลักอยู่นะครับแต่ว่าเรื่องของการ
อืม
ความยั่งยืนเรื่องของความรับผิดชอบเนี่ยอันนี้เป็นหน้าที่ที่เรา ไม่ละเลย
ครับ
นะครับผมคิดว่าอันนี้เพราะว่าเราเนี่ยเป็นกองทุนเราเรียกว่าเป็น universal owner นะเราเป็นกองทุนเดียวที่ลงทุนในหลายหลาก asset class ทั้งในประเทศในต่างประเทศนะในสินทรัพย์หลายหลากประเทศมาก
ครับ
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราลงทุนระยะยาวนะเราเรียกว่าเป็น
อืม
transgenerational investor ก็คือไม่ใช่เฉพาะ10
ครับ
ปีข้างหน้า 20 ปีข้างหน้า แต่เรามอง การลงทุนเนี่ยข้ามชั่วอายุคนไปเลยนะเพราะว่าสมาชิกต้องอยู่กับเราอีกนานนะเพราะฉะนั้น2ประเด็นนี้นะก็เป็นประเด็นที่เป็นเหตุผลที่เรา
อืม อืม ครับ
อาจจะต้อง เน้นทางด้านเรื่องของธรรมาภิบาลเรื่องของ ESG เนี่ยมากขึ้นนะครับเดิมนะเราเคยตั้งจุดประสงค์ในการลงทุนเอาไว้ว่าเราต้องการที่จะ
อืม
maximize financial return ให้กับสมาชิกนะครับ
ครับ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรามี 2 objective ด้วยกันนะ
อืม
เราพยายาม optimize return นะด้วย risk return trade off กัน
ครับ
ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราต้องการที่จะ create social return ให้กับ stakeholder
อืม
ด้วยนะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นหัวใจสำคัญของกบขที่เราให้ความสำคัญของเรื่องของ
ครับ ครับ
ESG
อืมซึ่งดรแมนมองว่าทั้งสองเรื่องก็คือสร้างผลตอบแทนที่ดีที่สุดให้กับบรรดาสมาชิกของเราแล้วก็ดูแลสังคมสิ่งแวดล้อมแล้วก็ธรรมาภิบาลไปพร้อมๆกันด้วยเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำคู่กันได้
มากครับ ครับ
อืม
ครับ
แล้วเราก็ทำมาตลอดตอนนี้เราเริ่มเรื่องของ ESG มายาวนานแค่ไหนแล้ว
ครับผมคิดว่าเราเริ่มต้นนะ ตั้งแต่ปี 2006 นะครับผมคิดว่าช่วงนั้นเนี่ยนะเราไป รับหลักการของ UN
ครับ
นะครับนะว่าเราอยากจะ comply ในเรื่องของไอ้ตัว
อืม
principle of responsible investment
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาแนวทางของ international sector เนี่ยนะเอามาปรับปรุงกระบวนการ
ครับ
จริยธรรมจรรยาบรรณของกบขนะครับแล้วก็ประกาศในเรื่องของ
อืม
investment policy statement ก็คือ
ครับ
2 จุดประสงค์เมื่อกี้ที่ผมได้เล่ามานะครับนะหลังจากนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราก็เริ่มที่จะรวมนะบูรณาการด้วยกัน
อืม ครับ
ระหว่างฝ่ายลงทุนกับฝ่ายธรรมาภิบาลนะครับเดิมเนี่ยลงทุนต้องการที่จะ สร้างผลตอบแทนอย่างเดียว
<chuckles> ใช่
ธรรมาภิบาลก็ต้องการ
ก็เป็นหน้าที่เขาเข้าใจได้อา
ครับก็ต้องการขาวอย่างเดียวอะไรเงี้ยคืออาจจะไม่ค่อยเปลี่ยนเป็น
อืม
norm
อืม
เราก็เลย integrate investment policy สองฝ่ายเข้าด้วยกันนะ
อ๋อครับ
เรามีการให้ scoring ในการให้คะแนนว่า score ผ่านกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะอยู่ใน universe ที่ลงทุนได้นะครับ
อ๋อ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็อาจจะเริ่มส่งเสริมมากขึ้นก็คือเราจะมี ESG Focus Portfolio
ครับ
โดยใช้ดัชนีซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเป็นตัว SET THSI นะฮะอันนี้ก็เอาขึ้นมาเป็นตัวที่พยายามที่จะนำร่องให้กับอุตสาหกรรม
อาใช่ครับ อืม อืมครับ
นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย 2019 เนี่ยนะฮะเราก็เริ่มมี negative risk guideline นะครับเราร่วมกับทางด้าน
ครับ
สมาคมบลจนะครับ AMC เราร่วมกับ สมาคม Provident Fund AOP นะก็คือร่วมมือกันว่าถ้าบริษัทไหนเนี่ยที่มีปัญหาทางด้านนี้เนี่ยเราจะเข้าไป
ครับ
engagement พร้อมกันนะเป็น positive engagement นะแล้วเราก็
อืม ครับ
collaborative กับ partner ทั่วๆไปเพื่อที่จะ
อืม
ยกระดับขึ้นมานะเราอาจจะไม่ได้ถึงขั้นกับว่า คือถ้าไม่ได้รุนแรงจนเกินไปนะเราอาจจะไม่ได้ขายอย่างเดียวนะ
ครับ
เรา อาจจะแค่ลดการลงทุนลงมานะหรืออาจจะไม่ลงทุนเพิ่มนะแต่ว่าเรายังมีอยู่มีหุ้นอยู่เพราะเราต้องการที่จะ
อืม ครับ
engage เรายังมีความหวังว่ามันกำลังจะพัฒนานะแต่เราไม่ได้หมายว่าจะลงดาบ
อ๋อโอเค ครับ
ทันที เพราะว่า ESG E กับ S เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่มันรุนแรงมากนะเราพยายามที่จะผลักดัน
อืม ต้องให้กำลังใจเขาเผื่อเขากำลังจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆแบบนั้น
ครับ ใช่ใช่ฮะแต่ถ้า governance
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
แรงนะอันนี้ไม่ได้เรา ออกเลย
อืมโอเค
นะครับผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราก็เริ่มที่จะ
ครับ
มี initiative กับต่างประเทศมากขึ้น เราขยายจากตัว governance เนี่ยไปเรื่องของ environment มากขึ้นนะไปเรื่องของ
อืม
human rights มากขึ้นนะครับ
ครับ
ตัวสินทรัพย์ที่ลงทุนพวก green building เราก็ทำนะครับ
อืม
impact investment ในเรื่องของ green bond sustainability bond sustainability link bond เนี่ยเราก็เริ่มทำมานะครับพอมาถึงปี
ครับ
2020 22เนี่ยนะเราก็เริ่มเอา SDG เนี่ยนะฮะเข้ามา integrate ด้วย
ครับ
นะครับผมคิดว่าอันนั้นเป็นจุดที่เราก้าวสู่regional ที่มันเป็น international เนี่ย
อืมอืม
มากขึ้น
ครับ
นะครับนะหลังจากนั้นเนี่ยผมคิดว่าการ report เนี่ยนอกจากที่เราจะรายงานความคืบหน้าแล้วเนี่ยนะผมคิดว่าเราก็รายงานสิ่งที่มันเป็นquantitative
ฮะ
มากขึ้นนะอย่างเช่นพอร์ตเราเนี่ย
ครับ
ปล่อยคาร์บอนออกมาเท่าไหร่นะเราพยายามวัดด้วยเป็นตัวเลขนะครับเรา
อื ม อืมๆๆ
subscribe ข้อมูลจาก third party เข้ามานะครับแล้วเราก็เอามาดูซิว่าทั้งพอร์ตเนี่ย
ครับ
ปล่อยเท่าไหร่ เทียบกับ
อืม
benchmark SET เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะฮะ
ครับ
แล้วเรา engage เนี่ยทุกปีทุกปีทุกปีไป
อืม
เพื่อที่จะมาดูความคืบหน้าว่าสิ่งที่เราไป engage มาเนี่ยมันได้ผลเท่าไหร่
ครับ อืม
นะครับอันนี้ก็จะเป็น ไอตัวที่บอกนะฮะก็คือ emission ของตัวกบข นะเทียบกับตัวตลาดนะครับแล้วก็ของในต่างประเทศก็มีเราก็มีข้อมูลเหมือนกันนะฮะก็เพื่อจะดูว่ามันมีความคืบหน้าในการที่จะพัฒนาการอย่างไรนะครับ
ครับ อืม อืม ครับ อืมมันดีขึ้นไหมครับเท่าที่เรา track มา
ดีขึ้นครับ ผมคิดว่าดีขึ้นครับ
อืม ก็ถือว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยยกระดับแล้วก็ส่งเสริมคนที่เขาเน้นเรื่องนี้แล้วเราก็เข้าไปลงทุนนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งแรงที่ช่วยส่งเสริมนะครับ
ครับ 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 ครับ
บางคนบอกว่าเอ๊ะเราเน้นเรื่องของ ESG แล้วเอามาปฏิบัติจริงๆก็หลายปียกระดับขึ้นมาเรื่อยๆในปัจจุบันแนวทางในการลงทุนในการเลือกเข้าไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆของกบขเป็นยังไงบ้างเหรอครับ
ครับคือนั่นนี่อาจจะเยอะหน่อย แต่ผมอยากจะอธิบายอย่างนี้ฮะว่ากบขเองเนี่ยเรามี 2 หมวกด้วยกันนะครับ
ครับ
หมวกที่มันเป็น asset owner ก็หมวกหนึ่งนะครับ
อืม
อีกหมวกหนึ่งเนี่ยเราก็เป็น asset manager เพราะว่าเรากองทุนใหญ่พอสมควรนะ
ครับ
อะไรก็ตามทรัพย์สินใดก็ตามเนี่ยที่เรามีความเชี่ยวชาญ
อืม
มี economic scale เนี่ยเราก็จะลดต้นทุนโดยการที่เราบริหารเอง เรามีภายในที่บริหารเองเป็น asset manager นะครับ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่เรายังไม่มี economic scale เท่าไหร่แล้วเราไม่ได้มี
อืม
specialization ทางด้านนั้นนักนะเราก็จะ
ครับ
outsource โดยเฉพาะในต่างประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเรามี
อ๋อ
2 หมวกด้วยกัน เพราะฉะนั้น 2 หมวกเนี่ยเราก็มี 2 กระบวนการในการดูแล ESG นะฮะ
ครับ ครับ
ขอเริ่มทางซ้ายมือก่อนนะ
โอเค
ในหมวกของ asset owner เนี่ยนะเวลาเราจะคัดเลือกบลจเข้ามาบริหารเนี่ยนะ
ฮะ
เราจะเพิ่ม 10 คะแนนให้กับในด้าน ESG นะแต่ก่อนไม่มีเราเพิ่มเป็น
อืมอืม
10 คะแนน
อืม
นะในหมวดนี้นะก็จะมีเรื่องของ ESG policy ส่วนหนึ่งนะฮะมีเรื่องของ investment process ส่วนหนึ่งว่าเขามีการ integrate หรือเปล่านะอันที่
ครับ ครับ
3 ก็เป็นเรื่องของ active ownership นะครับเรื่องของ
อืม
reporting เนี่ยว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นอันที่เราเวลาไปคัดเลือก
อ๋อ ครับ
นะเราจะใช้เกณฑ์นี้เข้าไป แล้วเราก็พยายามที่จะไปขอความร่วมมือกับทางด้านสมาคมสำรองเลี้ยงชีพ AOP เนี่ย
ครับ
ที่เป็น asset owner ด้วยกันนะในการที่เขาจะเวลาเขาจะคัดเลือกบลจบริหารเงินให้เขาเนี่ยก็ใช้หลักการเดียวกันไป
อืม อืม อา
นะครับ
ก็คือชวนเพื่อนๆนี่แหละคุณให้ความสำคัญกับ ESG เพิ่มมากหน่อยในการเลือกผู้จัดการกองทุนในการบริหารเงินให้คุณ
ครับ ครับ ถูกต้องครับ อันนี้ผมคิดว่าเป็นบทบาทที่มันสามารถที่จะ เร่งให้กระบวนการ ESG เนี่ยมัน success ได้เร็วขึ้นนะฮะ
ครับ
asset owner คุณเป็นเจ้าของเงินอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
อยู่ก็แค่ require ว่าคนบริหารเนี่ยคุณต้องมี
อืม
ESG เข้ามานะครับ
โอเคครับ
ทีนี้พอมาถึงตรงขวามือตรงช่องกลางนะ
ฝั่งที่เราบริหารเองแล้ว
ฮะบริหารเอง asset manager นะผมคิดว่าอันเนี้ยนะเราให้ความโดยรวมเนี่ยเราให้ความสำคัญนะทางด้าน
ครับ
financial เนี่ยประมาณสัก
อืม
65% แต่อีก 35% เนี่ยเราก็จะเป็น scoring ของตัว
ครับ
ESG
โอ้โฮเยอะนะครับ
ครับ
เยอะนะ
เยอะครับ
อืมๆครับ
ครับ อันนี้ก็คือหมายความว่ามันอยู่ใน universe นะฮะ
ครับ
ถ้าคือมันเยอะแหละ แต่ถ้าคุณเข้าไปใน universe ได้แล้วเนี่ยทาง fund manager เนี่ยเขาก็สามารถที่จะเลือกตัวที่ return ที่ดีได้
โอเค
นะแต่ว่าเกณฑ์ การเข้าไปเนี่ยจะเข้มกว่านะจะเข้มหน่อย ESG 35%
ครับ อืม อืมๆ
นะฮะแล้วก็ financial return ประมาณ 65% นะครับอันนี้เป็นเกณฑ์ภายในที่เราทำ
อืม
scoring เพื่อที่จะคัดตัว universe เข้าไป
ครับ
นะครับ
ที่ผ่านมาผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างเรารู้สึกพอใจกับสิ่งที่เราใช้แนวทาง ESG มากน้อยแค่ไหน
ครับ ก็ผมเชื่อผมเห็นว่ามันประสบความสำเร็จนะฮะนะถึงแม้ว่า
ครับ
พวกนี้มันต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะ
อะฮะ
อย่างในหุ้นเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วว่าตัว ESG Index เนี่ย outperform general index เนี่ยมาโดยตลอด
อืม ครับ
นะครับผมคิดว่าอันนี้ก็ชัดเจน แล้วเราก็ comply ตามไอ้ตัว ESG อยู่แล้วนะครับ
อืม
ส่วนทางด้านหุ้นกู้นะ corporate bond เนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ย พูดได้บ้างนะว่าไอ้ตัวที่มัน
ครับ
default หรือว่าเป็นตัวที่มันปรากฏชื่อตามสื่อเนี่ย
ในบ้านเราเนี่ยเหรอครับหมายถึงว่า
ครับในบ้านเราเนี่ย
ที่มีปัญหาสมมุติเอาตัวที่มีปัญหา
ครับ
อา
อันนี้เราไม่มีเลย นะ
เหรอครับอ๋อเราใช้ตัว
ครับ
ESG มาสกรีนเบื้องต้นคือเอาที่ผ่านมาโอเคเราไม่ได้พูดถึงอนาคตนะเอาอดีตที่เกิดขึ้นแล้วพูดได้ก็คือเราไม่ได้เข้าไปลงทุนในพวกนั้นเลย
ครับ ครับผมคิดว่าเรา conservative มากเกี่ยวกับทางด้านเครดิตนะฮะ
อืมอืม
เพราะว่า pension fund อย่างเราเนี่ยเรื่องของเครดิตเนี่ยมันก็จะไปเชื่อมต่อ reputational risk
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยกองทุนเราไม
อืม่
trade off กับอะไร
โอเค
นะฮะผมคิดว่าเรื่องของเครดิตเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
เรื่องของ market volatility เนี่ยมองอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันเป็นโอกาสในการที่เราซื้อถูกได้ขายแพงได้อะไรเงี้ยนะเราพยายามที่จะ
อืมครับ
trade off risk return ของ market risk แต่ถ้าเป็นเครดิตผมคิดว่าเรา conservative ไว้ก่อน
ครับเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าทุกสินทรัพย์เราเอาหลักการเรื่องของ
นะครับ
ESG เข้าไป adapt ในการเลือกลงทุนได้หมดเลย
ใช่ครับ
ทั้งหุ้นทั้งตราสารหนี้ได้หมดเลย
ครับ ได้ครับ
นะครับแม้กระทั่งผมเข้าใจว่าทางกบขก็อาจจะเป็นเจ้าของ
ครับผม
property บางแห่งเราใช้เรื่องนี้พวกนี้เข้าไปดูบ้างไหม
ครับ ครับใช่ครับครับแต่ผมคิดว่าทางด้าน property ที่เราลงทุนเองในประเทศเนี่ย
ฮะ
นะคืออันนี้มันอาจจะติดพอร์ตมานานพอสมควรแล้วนะแล้วก็
ครับครับ
เรื่องของ return เนี่ยไม่ได้เป็นห่วงอะไรเพราะว่า
อืม
ทั้ง 3 ตึกที่เราไปลงทุนเนี่ยมันอยู่ในเขต
ครับ
CBD นะเพราะฉะนั้น
อืมๆ
occupancy rate เนี่ยมัน 80-90% ตลอดเวลาอยู่แล้วนะ
ครับผม
แล้วก็ liquidity เนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาอะไร เพราะว่าเรารู้ว่า property ที่อยู่ในเขต CBD เนี่ยถ้าเราประกาศขายภายใน 3 เดือน 6 เดือนเนี่ยมันมีคนมาติดต่ออยู่แล้วนะเราไม่ได้
โอเค มัน prime area อยู่แล้วโอเค
เป็นห่วงอะไรตรงนั้นนะครับ
อืมแต่การลงทุนใหม่ๆอะไรที่เราพิจารณาทุกวันนี้ก็จะใช้ ESG เข้ามา
ใช่ครับใช่ครับผมคิดว่าเรา
อืม ครับ
apply ไม่ใช่เฉพาะ public market นะ
ฮะ
private market ที่เราไปลงทุนเนี่ยเราก็นำไปใช้ด้วย
อืม
นะครับ ผมคิดว่าขณะนี้
ครับ
public market ของเราเนี่ยนะฮะ เพิ่ม นะ public กับ private market เนี่ยเราเพิ่มจากปีที่แล้วเนี่ยในปีหน้าๆเนี่ยเราเพิ่มอีกประมาณ 10%นะฮะ
ครับ
จากมีไอ้ตัว growth asset ที่เป็น equity เป็นพวกอะไรต่างๆเนี่ย property infrastructure พวกนี้
อืม ครับ
40%เราขยับขึ้นมาเป็น 50%
ครับครับ
นะครับ ในต่างประเทศเราไป 60%เราก็ขยายไป 70%นะครับซึ่งทุกตัวเนี้ยเราก็
อืมๆ
ทางฝ่ายธรรมาภิบาลเราฝ่าย ESG เราผมคิดว่าก็ให้ความสำคัญเป็นหลักนะฮะแล้วก็ทางท่านเลขาธิการทุกยุคสมัยก็ไม่ละเลยประเด็นนี้ครับ
ฮะ โอเค ครับ ครับ อืมโอเคหลายคนอาจจะอยากรู้แบบนี้ครับอยากจะให้กบขโชว์หน่อยว่าปัจจุบันเนี่ยถือสินทรัพย์อะไรอยู่บ้างพอจะให้เอาคร่าวๆได้ไหมพอจะมีให้ดูไหมครับ
ได้แต่ไม่มีการแต่ผมจำได้นะ
โอเคๆอาได้
ครับนะผมคิดว่าขนาดนี้นะเดี๋ยวขณะนี้ก่อนที่จะไปถึงปีหน้านะ
ครับ อืม
ผมคิดว่า โดย กฎหมายเนี่ยนะเราต้องมีสินทรัพย์ที่เป็น growth asset เนี่ย
ครับ
40% ไม่เกินนะครับ
อืม
40% เนี่ย เราจะบอกว่าเป็น public equity กับ private equity เนี่ยเท่าๆกันเลย เยอะกว่าด้วยซ้ำนะฮะ
ครับ ครับ
private market เนี่ยนะเราเพิ่มจาก 5% เมื่อ 10 ปีก่อนนะขึ้นมา
อืม
18% ขณะนี้กำลังจะขึ้นไปถึง 22%
ครับ
นะครับ equity เนี่ยเรามี 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ 15% นะฮะแต่จะบอกว่าเราลด home bias ไปเยอะมากเลย แต่ก่อนเราอยู่ในประเทศใช่ไหม
อา ครับ
เมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ยเราไปต่างประเทศที่ไป develop market มากขึ้น
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ลด home bias ไปอีกไปที่
อืม
emerging market นะ
อืม
ผมคิดว่าจริงๆก็ค่อนข้างที่จะไปเยอะพอสมควร
อากระจาย
นะฮะกระจายไม่ถูกกันนะ asset class อื่นที่ทำหน้าที่เป็น inflation hedge นะผมคิดว่ามันก็เราก็มีในเรื่องของ
ครับ
ตัว global real estate ก็มีนะฮะ global infrastructure ก็มี
อืม
แล้วก็ private equity ก็มีนะครับ
อืม
ส่วนบาง role ที่พยายามที่จะหา asset class ที่มัน consistent return แล้วก็ ลดความผันผวนนะก็คือ
ครับ
uncorrelate กับ asset class อื่น อย่างเช่นพวก hedge fund อย่างพวกต่างๆเนี่ย
อืม
เราก็มีเข้าไปผสม เพราะเรามีทั้งเชิงรุก
อืม
เชิงรับ เชิง defensive กับ inflation แล้วก็เชิง
ครับ
กระจายความเสี่ยงเนี่ย
อา
18 asset class นะผมคิดว่า
อืม
ในแง่ของการ diversify เนี่ย ผมคิดว่าเราทำได้ใช้ได้พอสมควรคือเราอาจจะโชคดีที่ว่ากองทุนกบขเนี่ยไม่ได้เล็กหรือไม่ได้ใหญ่เกินไปนะโดยทฤษฎีแล้วเนี่ย
อืม ครับ
risk appetite ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ย มันควรจะติดลบประมาณ 1 ครั้งทุก 7 ปีตามทฤษฎีนะแต่ตลอด
อืม
28 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะติดลบแค่ 2 ปีเองฮะ
ครับ
ก็ดีกว่าทฤษฎีผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นอันที่
อืม
เราไม่ได้ เล็กเกินไปที่จะกระจายไปได้ 18 คลาส
อืมอืม
แต่เราก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปถ้าใหญ่เกินไปเนี่ยการที่เราจะ
ครับ
dynamic ที่จะ active management เนี่ย
อืม
อันเนี้ยบางที่ทำไม่ได้อย่างพวก
ครับ
ญี่ปุ่นเอง
อืม
อเมริกาเองเนี่ยพอเขาใหญ่100
อืม
200 500
อันนั้นเหนื่อยแล้วอา
billion อันนี้เขาทำไม่ได้แต่เราก็ประมาณเนี่ยฮะ20
ครับ
billion เนี่ยนะของกองสมาชิกแต่ถ้าลองสำรองแล้วเนี่ยกองทุนสำรองแล้วเนี่ยรวมเป็นประมาณ
ครับ ครับ อืม
35นะผมคิดว่าเราก็ยัง
อืม พอจะ
active management ได้ระดับหนึ่งนะเราก็ทิ้งได้ครับตรงนี้ว่า
active ได้ แบบนั้นโอเคเข้าใจได้ อืม หลายคนฟังแล้วก็อาจอยากอิจฉานะครับอยากจะเป็นสมาชิกด้วยแต่ถ้าไม่ได้เป็นข้าราชการก็ไม่สามารถนะครับเพียงแต่ว่าเราก็เอาแนวคิดเอาไอเดียของทางกบขเนี่ยไป adapt กับพอร์ต adapt กับการกระจายการลงทุนของเรากันได้นะครับทีนี้ถามอีกมุมนึงบ้างกบขเองก็พัฒนาเรื่องของ ESG ถ้าเริ่มต้นแต่ปี 2006 นี่ก็เกือบ 20 ปีแล้ว
ครับ
มองไปยังอนาคตเราตั้งใจที่จะพัฒนาหรือว่ายกระดับในมิติไหนมุมไหนอีกไหมครับ
ครับผมคิดว่าก็ในเรื่องของ environment นะฮะผมคิดว่าไอ้ตัว E เนี่ยมันเป็นธีมหลักอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะคือเดี๋ยวก่อนต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าตัว G เนี่ย governance เนี่ยเป็นอะไรที่ เราเริ่มตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนึกออกไหม
อืม
คือเราไม่ลงทุนอะไรที่มันมีความเสี่ยงเราต้องการที่จะ นอนหลับให้ได้ทุกคืน
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นตัว
อืม
G เนี่ยเราไม่ต้องการที่ตื่นมาแล้วบริษัทนี้ ล้มละลายเลยต่างๆครับ
ยิ่งเป็นเงินของท่านสมาชิกด้วยแล้วก็เรายิ่งต้องดูแลให้อย่างดีเลย
ครับ นะ ครับอันนั้นสำคัญที่สุดนะแต่ผมคิดว่าหลังจากนั้นเนี่ยเรื่องของ
ครับ
environment เนี่ยมันเห็นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแหละว่า
อืม อืม
เรื่องของโลกร้อนเนี่ยเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยมัน impact กับตัวเศรษฐกิจ impact กับผลประกอบการของบริษัท
ครับ ครับ
ชัดเจนมากเรื่อยๆนะผมคิดว่าไอ้ตัวเรื่องของ
อืม
climate change หรือเรื่องตัวของคาร์บอนเนี่ยemission เนี่ยมันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในต่างประเทศเดี๋ยวนี้เขา
ครับ
move ไปที่ biodiversity มากขึ้นนะอันเนี้ยก็ผมคิดว่าเดี๋ยวมันก็อาจจะต้องเป็นธีมในอนาคตที่อาจจะต้องเริ่มดูแลตรงนี้มากขึ้น
อืม ครับ
นะเรื่องของ waste ก็เป็นอะไรที่สำคัญสำหรับประเทศไทยนะผมคิดว่าเนี่ยก็ดำเนินการไป
อืม
ส่วนทางด้านโซเชียลเนี่ยผมคิดว่าเรื่องของ human right ก็เป็นอะไรที่ก็เป็นหน้าที่นะฮะผมคิดว่าเราไปมีเขาเรียกว่าปฏิญญาสากลกับ
ครับ อืม
ในต่างประเทศไว้แล้วเนี่ย6 ฉบับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่กบขเองเนี่ยก็ต้อง
ครับ
ปฏิบัติตามนั้นอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เรื่องของ human rights ต่างๆครับ
เห็นว่า standard ของเราก็เป็นที่ยอมรับของนานาประเทศมีคนเชิญกบขไปเล่าสู่กันฟังว่าเราทำอะไรบ้างอย่างงี้เยอะพอสมควรถูกไหมครับ
ครับ ครับผมคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ย คือเนื่องจาก ท่านเลขาทุกท่านเนี่ยให้ความสำคัญทางด้านนี้ไงเราก็มี development อย่างสม่ำเสมอนะฮะเพราะ
ครับ
เมื่อเรารู้จักกับทาง UN ก็ดีนะฮะ ทาง OECD ก็ดีเนี่ย
อะฮะ
บางครั้งเขาก็เชิญเราไป
อืม
ต่างประเทศเพื่อจะไปเล่าประสบการณ์ว่าเราทำอะไรบ้างนะอย่างปีที่แล้วเนี่ยเขาเชิญเราไปฟิลิปปินส์
ครับ อืม
เพื่อจะให้เราไปเล่า journey ให้กับประเทศในแปซิฟิกฟังนะโอเชียเนียฟัง ซึ่งเขาก็ feedback กลับมาว่ามันได้ผลดีนะมันปีนี้เขาก็เลยอยากให้เราเนี่ยเป็นตัวแทนของทางด้าน
ครับ
Southeast Asia เนี่ยไปคุยกับทางด้านลาตินอเมริกานะ
อา
เขาก็เชิญเราไปที่ซันโปโล
ครับ
นะก็ไปเล่าให้เขาฟังเหมือนกัน
อืม
นะครับผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นอะไรที่เราก็ move ไปในเวทีต่างประเทศมากขึ้นแล้วก็
ครับ
ถึงแม้ว่า ระดับเราอาจจะยังไม่เท่ากับยุโรปหรืออเมริกาในด้านนี้นะฮะแต่ผมคิดว่าในเรื่องของ regional เนี่ยผมว่าเราก็อยู่บน frontier
อืม
อันหนึ่งนะครับผมคิดว่าเราทำ
ครับ
ESG เรา engagement เนี่ยเราต้องการให้มันเกิดการ impact เกิดขึ้นจริงๆนะ
ครับ ครับ
ฮะก็ impact ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ยังไม่ถึงขั้นกับยุโรปนะเพราะยุโรปเนี่ย
เออ โอเค
นะคือ
เขาเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วอาโอเค
เขา ต้องการ impact จริงๆนะ
อืมๆ
เขาไปขอคือบอร์ดเองเนี่ย มี survey ถามสมาชิกเลยว่า
ครับ
คุณต้องการที่จะ impact ไหม แต่ว่า return อาจจะหายไปบ้าง
อืม
80% ของ ยุโรปก็คือ 80% ของ pension Netherlands นะ
ครับ
เห็นด้วยนะเพราะฉะนั้นนะเขาก็เลย
เหรอ เออ
sacrifice ได้เยอะขึ้นนะ
เพราะว่าผู้ถือหน่วยหรือว่าสมาชิกเขายอม
เขายอมรับนะเขาก็ทำได้เลยนะ
อา เขายอมแลกเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นแบบนั้นอืมดีจัง
ครับ ใช่แล้ว asset management ของเขานะ มีอยู่กองหนึ่งเนี่ยลงทุนหุ้นทุกตัวในบริษัท
อะฮะ
เพื่อที่จะเข้าไป engage
อืม
นะ engage เพื่อต้องการที่จะยกระดับทั้งประเทศขึ้นมา
ครับ
อย่างเงี้ยเขาทำได้ขนาดนั้นแหละแต่ผมคิดว่าเราก็ทำแต่ผมคิดว่าอาจจะยังไม่ได้มี
อืมๆ
consensus ว่าจะ sacrifice return ได้ขนาดไหนนะ
ครับ อาเข้าใจ
แต่ผมคิดว่า เท่าที่ budget เรามีในระดับหนึ่ง
อืม
ผมคิดว่าเราก็พยายามที่จะให้ make ให้เกิด impact
อืมๆ
ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
ครับ อะเป็นกำลังใจให้อย่างมากนะครับแล้วทุกวันนี้เราต้องสื่อสารกับสมาชิกของเราไหมครับให้เขาเข้าใจเรื่องของ
ครับ
ESG เพราะว่าแน่นอนเป็นนักลงทุนหรือเป็นคนถือหน่วยอะไรก็ตามแต่ก็ยอมรับว่าเขาต้องคาดหวังเรื่องของผลตอบแทนเป็นหลักนั่นแหละ
ครับ
อืมเราสื่อสารยังไงบ้างครับ
ครับ ครับผมคิดว่าตอนนี้ เวลาที่เรามีอีเวนต์นะหรือว่าเราจัดการเดินสายเนี่ย
ครับ
ต้องยอมรับก่อนว่าความสำคัญที่สุดจริงๆเนี่ยคือ ความเข้าใจทางด้าน การเงินการลงทุนนะอันนี้เราเข้าไป
อะฮะ
แต่เราก็พยายามค่อยๆสอดแทรกเสริมว่าเฮ้ยเราเองนะเราไม่ได้มี
เสริมใส่เสริมไป
objective เดียวนะ
อืม
เราพยายามที่จะต้องเป็น
ครับ
รับผิดชอบต่อสังคมนะแล้วเราก็ต้องพยายามทำให้
ครับ
return ของคุณนะสม่ำเสมอ เราไม่ต้องการให้ปีใดปีหนึ่งเนี่ยพุ่งสูงสุดและอีกปีหนึ่งพลิกกลับมาต่ำสุดนะเราต้องการดี
อืม อือๆๆ
แต่ว่าอยู่ใน first rank ตลอดเวลาเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นจุดประสงค์ของเรานะโดยที่เราเอาเรื่องของ
ครับ อืม
ESG เนี่ยเข้ามาเสริมเพื่อให้เกิด sustainability แล้วก็เกิด
ครับ
responsibility
อืม
นะครับผมคิดว่าเนี่ยเราพยายามค่อยๆ
ครับ
เล่าให้สมาชิกฟังไปเรื่อยๆนะว่าเราทำแบบนี้ให้เขาด้วยครับ
ครับ โอเค ดีมากนะครับซึ่งเราก็ต้องคาดหวังกับกบขเนี่ยนะครับให้เป็นหนึ่งในแกนนำหลักนะครับในการขับเคลื่อนเรื่องของ ESG ในมิติของ ผู้บริหารเงินลงทุนแล้วก็ทางฝั่งของผู้ลงทุนให้เข้าใจเรื่องนี้แล้วก็พัฒนาเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันนะครับทีนี้
ครับ
คนดูรายการเราส่วนใหญ่อาจจะเป็นบุคคลธรรมดาเป็นนักลงทุนทั่วไปธรรมดาเราเอาแนวคิดเรื่องของการลงทุนแล้วก็เรื่องของ ESG ของทางกบขเนี่ยเอามา adapt ใช้กับการลงทุนของเราได้ยังไงบ้างครับดรแมน
ครับผมคิดว่าก็ฮะไอ้ distance มันอาจจะต่างกันบ้างนะระหว่างนักลงทุนสถาบันหรือว่าเป็นรายย่อยเนี่ยแต่ผมคิดว่า
อืม ใช่
มันเป็นหลัก fiduciary นะมันเป็นหลักที่ เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเป็นส่วนหนึ่งของประเทศเป็นส่วนหนึ่งของโลกนะผมคิดว่าอันเนี้ย
ครับ อืม
มันคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราต้องช่วยกันสร้าง
ครับ
ระบบนิเวศที่ดีอะฮะผมคิดว่านะผมคิดว่าถ้าท่านใด
อืม
ให้ความสำคัญร่วมได้ทุกคนช่วยกันทำเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่ามันก็จะสร้าง นะฮะสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นนะแล้วสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นเนี่ยมันก็จะเอื้อประโยชน์กับผลตอบแทนในการลงทุนของทุกคนอยู่แล้ว
อืม อืม
นะครับผมคิดว่าอันเนี้ย ก็อยากจะฝากทาง
ไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะเริ่มจากพอร์ตเล็กๆของเราก็ได้
ไม่ ครับ
ก็คือแค่เอาไอเดียเนี้ยเราก็อาจจะเลือกพิจารณาบริษัทที่เขาส่งเสริมเรื่องของสิ่งแวดล้อมธรรมาภิบาลสังคมแบบนี้แล้วก็เลือกลงทุนกับเขา
ครับ ครับ ครับผม
ซึ่งมันก็จะได้ผลประโยชน์กับพอร์ตการลงทุนเราในระยะ
ครับ
ยาวด้วย
ครับคือ เริ่มแรกสุดก็คือตัวเองถูกไหม
ครับ
ถ้า คุณเลือกบริษัทที่มีธรรมาภิบาลที่ดีมีอะไรที่ดีเนี่ย
อืม อืม
อย่างน้อย return
ครับ
สู่ตัวเราเองในระยะยาวเนี่ยก็ได้อยู่แล้ว
อืม ครับ
นะครับแล้วถ้าทุกคนช่วยกันทำเนี่ยมันก็ เป็นการยกระดับ อีกทางหนึ่งเหมือนกัน
ผมเข้าใจว่าในมุมของผู้ถือหุ้นเนี่ยเราเองก็สามารถเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างเช่นส่งเสียงสะท้อนไปยังบริษัทที่เราลงทุนอยู่ได้ว่าอยากให้เขาเน้นเรื่องนี้ก็คือการเป็น
ครับ
active ownership เนี่ยครับ <coughs> ทางฝั่งกบขมีการทำอะไรประมาณนี้ด้วยไหม
ครับ ครับ ผมคิดว่า 100% ของบริษัทที่เราลงทุนนะ
ฮะ
เราต้องมีเข้าไปประชุมผู้ถือหุ้น
ครับ
นะครับไป voting อยู่แล้ว
อืม
นะฮะแล้วก็ไอ้ เข้าไป engagement เนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าเราพยายามทำให้ครบ 100%
อืม
นะครับ ก็ ก็น่าจะใกล้เคียงนะ
ครับ
ฮะก็ใกล้เคียงอยู่แล้วพยายามเรา
ไม่เคยไม่ไปโหวตเราใช้สิทธิ์ทุกครั้ง
ทุกครั้งฮะทุกครั้งครับเพราะว่าเราก็มีเกณฑ์ไอ้
อาครับผม
proxy voting อยู่แล้วแหละว่า
อืม
criteria อะไรบ้างที่เราจะ yes อะไรที่จะ no นะฮะ
ครับ
แล้วก็ เราก็โหวตตามเกณฑ์นั้นนะฮะก็บอร์ดก็ให้ความสำคัญก็คือเขาก็กำชับมาว่าต้
อืม ครับ
องเข้าไปนะแล้วทุก
อืม
quarter เราก็กลับไปรายงานที่บอร์ด
อืม ครับ
นะครับในเรื่อง
เวลาเราเลือกลงทุนเองอะ ทุกคนอาจจะเข้าใจได้ว่าฉันก็เลือกได้ฉันเป็นคนมีสิทธิ์เลือกแต่ถ้าเราลงทุนผ่านกองทุนหรือว่าผ่าน hedge fund ผ่าน fund manager ล่ะครับเราอยากจะในเรื่อง ESG ได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
อืมยังไงเหรอครับ
ครับ ผมคิดว่าอย่างเช่นถ้าเป็นนักลงทุนทั่วไปหรือรายย่อยที่ผ่านกองทุนนะ
ครับ
ก็เขาก็จะมีกองทุนที่เป็น ESG อยู่แล้วล่ะใช่ไหมที่เขานั่นแหละนะครับ
อ๋อใช่ๆ อืม
ครับแต่ว่าอันนี้เราต้องบอกก่อนว่าทางกบขเนี่ยตัวเราเองเนี่ยเราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมี label ESG เข้ามาแหละนะเพราะว่าเราคิดว่า
ครับ
ESG เนี่ยมันเข้าไป embedded อยู่ในทุก asset class ที่ลงทุนอยู่แล้วล่ะ
อืมๆ
ไม่ว่าจะเป็นกองทุนอะไรที่ลงทุนเนี่ยมันต้องมีเกณฑ์ ESG อยู่แล้วนะ
ครับ
ต่างประเทศเองเขาก็จะต้องมีเกณฑ์ ESG ของเขาที่ไม่ด้อยไปกว่าเรา
อืม
นะฮะประมาณนี้เรา
ไม่ต้องแปะโลโก้
ไม่ต้องแปะครับ
ว่า ESG ก็ได้
ครับ
ขอแค่เขาเอาหลักการ ESG เข้าไปบริหารในบริษัทในสินทรัพย์ต่างๆแค่นี้เราก็ลงทุนได้แล้ว
ครับ
อืม
ครับเพราะจริงบางทีต่างชาติเนี่ยบางทีเขาก็มาหาเราเนี่ยเขาก็คิดว่าโอ๊ยต้องเอา ESG มาเป็นกองทุน ESG แหละ
ครับ
แต่เราก็บอกเขาเอ้ยมันไม่ได้จำเป็นสำหรับเรานะเพราะว่ายังไงไม่ว่าอะไรที่เราไปลงทุนเนี่ย
อืม
คุณก็ต้อง comply
อืม
ESG อยู่แล้ว
อาโอเควันนี้ผมเชื่อว่าได้ประโยชน์ได้เนื้อหาสาระเยอะเลยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนมีเป้าหมายเรื่องของการลงทุนก็คือทั้งสร้างผลตอบแทนแล้วก็อยากจะให้พอร์ตของเราเนี่ยเติบโตได้อย่างมั่นคงแข็งแรงยั่งยืนในระยะยาวนะครับแล้วก็จะยิ่งดีกว่าเลยถ้าการลงทุนของเราเนี่ยช่วยส่งเสริมเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของสังคมเรื่องของธรรมาภิบาลของโลกใบนี้ให้มันดีขึ้นให้มันน่าอยู่มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับก็ลองเอาไอเดียของกบขเนี่ยไปปรับกับแผนการลงทุนของคุณผู้ชมกันดูนะครับว่าเราเอาเรื่องของ
ครับ
ESG เข้าไปอยู่ในมิติของการลงทุนได้ในลักษณะไหนอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณดรแมนนะครับชุติชูเดชจากกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือว่ากบขที่มาแบ่งปันแนวคิดการลงทุนในวันนี้เป็นอย่างมากขอบพระคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับครับ
คุณผู้ชมก็อย่าลืมติดตามรายการของเรานะครับถ้าใส่ใจสนใจเรื่องของ ESG ก็ดูรายการของเรากันได้ครับและในโอกาสหน้านะครับกลับมาพบรายการของเรากันใหม่วันนี้เวลาหมดแล้วดรแมนผมและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ